นี้เราก็จะมาเล่น Minecraft กันนะครับ เป็น part ที่หนึ่งกันนะครับ ผมตัดไม้ไปตัดไม้ไป
โอ้โห ไปหาป่าที่อื่นดีกว่าไหม
ไม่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 ไม้นี่แหละดีที่สุด
ไม่เอาป่านี้
ไม้เนี่ยดีที่สุด
ตัดไม้ดีกว่า
ตัดไม้ไม่มีอะไรพูดครับ อ๋อเดี๋ยวพี่มานะพี่ไปตัดพี่ไปหาไม้ไกลๆก่อนนะ
โอเค
โอเคโอเคงั้นนะเจ้า เอาละครับตอนนี้น้องผมไม่รู้ตัวครับ ผมได้ออกมาจากห้องแล้วครับน้องมันไม่ได้ยินเสียงผมครับ หนึ่งนาที ทำการเสกของครับตอนนี้ครับทำการเสกของ เพื่อจะแกล้งน้องครับเฮ้ยมันเดี๋ยวมันรู้ตัวเดี๋ยวมันรู้ตัว ออกก่อนออกก่อน ทำการเสกของครับ ผมจะทำการเสกของ อ่าตายแน่ ตอนนี้ผมจะเข้าห้องมาแล้วนะครับ อ่า ว่าไงตัดไม้ถึงไหนละ
ได้สิบอันแล้วครับ
สิบเอ็ดนิดนิด ตายแน่ จัดไปครับจัดไป
เอื้อ อะไรเนี่ย ใครมาฆ่าเนี่ย โอ้โห
พี่เปล่านะ
ตัดไม้อยู่ดีๆ ของตกหมดเลย อะไรวะเนี่ย
ไม่รู้เว้ยไม่รู้เว้ย
อ้าวแล้วนี่ยาอะไร
เปล่าเปล่าเปล่าไม่มีลายไม่มีลาย
โอ้ย โกงใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้โกงไม่ได้โกง
โกงใช่ไหมโกงใช่ไหม
ไม่ได้โกงไม่ได้โกง
โกงใช่ไหม
กูไม่ได้โกงไอ้เหี้ยกูมึงกูบอกมึงก็ฟังกูเลยไอ้เหี้ย
ไม่ ไม่ฟังแล้ว แล้วทำไมตีแรงขนาดนั้นอ่ะ
กูจะรู้กับมึงแหละ
เอื้อโอ้ยอีกแล้ว อะไรเนี่ย
ขอโทษเลยครับที่พูดคำหยาบ
โอ้โห ไปไกลๆจากคนแถวนี้ดีกว่า
จัดไป
เถื่อนมากๆเลยคนแถวนี้
มันตายแน่
เบาเสียงดีกว่า
เฮ้ย Enderman มาแถวมาจากไหนเนี่ย
ไม่รู้ไม่สนด้วยแล้ว
ไปเลี้ยว Enderman มา
โอ้ย Enderman เว้ย
Enderman มา
มันต้องเกิดตอนกลางคืนไม่ใช่เหรอ
ก็มันตรงนี้ทำไงได้
อะไรโอ้ยสลามอีกต่างหาก
เอาแล้วไหมล่ะ
โอ้สองตัว อะไรเนี่ยไปแล้ว
เดี๋ยวพี่ฆ่า Enderman ให้
ไปแล้ว
เดี๋ยวพี่ฆ่า Enderman ให้เฮ้ย Enderman มันวิ่งได้นี่หว่า Enderman วิ่งได้
อ้า Enderman กัด หรือ ไอ้ดี
กูตี
ไม่กองอีกแล้ว
Enderman กัดตั้งหาก
เว้ย
นี่คือการฆ่า Enderman
ว้า Enderman อีกแล้วขโมยบล็อก
ตายเลย
โอ้โหสามตัวว้าบินได้ไงว้ากองกองนี่วะ
ไม่ได้โกง
อ้ายังไม่ได้การนะหัวโมจอกว่าแบบ
หมัดแรงไหมล่ะมึง
โอ้ตกใจหมด
หมัดพี่แรงไหม
ไม่เอาแล้ว ไม่เอา
เสริมพลัง
ไม่เอาไปแล้ว อะไรวะ Enderman กัดแรงชิบหายเลยไม่เอาแล้วไม่สู้ด้วย โอ้โห ไม่เอาแล้วเอาเอาเออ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 โอ้ไม่ไม่ไม่ ไม่อะไรฟะ เออเออเออ
ไม้มันมาจากไหนอ่ะ
อ้าว
ทำไมไม้มันเยอะขนาดนี้อ่ะ ทำไมมันเยอะขนาดนี้
ไหนไหม ใครเอาลงมา
พี่ขอตัดไม้ก่อนนะ
อืมเอาปุ๋ยมาใส่ต้นไม้ไหม
ไม่ใช่
ไม้มาจากไหนเนี่ยโอ้โคตรใหญ่เลย
เอ้ย
เออ Enderman อีกแล้ว
Enderman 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 โยโย
เอ้ยอะไรอ่ะใหญ่จัง
โยสแมนโยโยโย
ไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เล่นด้วยแล้ว ไม่เอาแล้วลงแล้วลงแล้ว Enderman กลัว Enderman
เวนนะแมน
ไม่เอาไม่เอาไม่สู้ไม่สู้ไม่เอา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 ไม่เอะเอือ
นี่คือการกำเนิดสุดสาครครับ
อ่าช่วยด้วยช่วยด้วยทำไมมันใหญ่จุงอะไรเนี่ยอ้าออกไม่ได้ช่วยด้วยอ้าวเฉยเลย
ครับ
อีโกงใช่ไหมเอ้าทำไมตีไม่ได้
เอ้ยไปแล้ว
ตายซะอุ้ยกองกองคนกี่กองอุ้ยตายซะอียาวว้าวตีไม่ได้ทำไมตีไม่ได้
ไปแล้ว
ต้องมา สู้กับเขาวิ่งเร็วขนาดนั้นว่ายน้ำเร็วขนาดนั้น
นี่คือวิชาเดินลอยน้ำ
เฮ้ยทำไมไม้อะไรมันเยอะขนาดนี้วะ
บายบาย
โอ๊ยอะไรเนี่ยโอ้โหอะไรอีกเนี่ยออกไม่ได้ช่วยด้วยออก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 แล้วออกแล้วออกจะออกจะออกขังขังขังไว้ไงโอ้ยขังตัวเองด้วยโอ้ยโอ้ยออกไม่ได้โอเคโอ้ยเกือบเกือบไปแล้วโอ้ยออกออกออก
ทำไมเวลาวางมันเยอะขนาดนี้ล่ะ
จ้าอ้าวเจ็บหลังแขนหลังแขน
ไอ้เหี้ย
หลังแขน
แม่งปิดมิดเลยว่ะกูไม่น่าทำอย่างนี้เลย
ขอบคุณมากที่ให้อันนี้มา
งั้นกูไม่ให้แม่งเลย
เออเออไม่ทัน
ขังแม่งขังแม่งขัง
อ้ามาเอะ
เออตายตายตายเออ
ออกไม่ได้
ฆ่าตายแล้วฆ่าตายเออ
ออกไม่ได้เฮ้ยออกไปเลย
เออผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาต่อกัน
เอามาล้างแค้นไม่
part ที่สองนะครับ การแกล้งน้องครับ
ไอ้
ผมไม่มีคลิปต่อไปแล้วครับ
โกงใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีคลิปต่อไปแล้วครับ ไม่มีคลิปต่อไปแล้ว
โกงใช่ไหม
สวัสดีครับ